สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หน่อยมารีวิวสินค้าก่อนส่งออกนะคะ เส้นนี้เป็นสร้อยข้อมือสองบาทนะคะ สวยงามมากๆทองไทยแท้ เก้าสิบหกจุดห้า ค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะซูมให้เห็นชัดๆนี่นะคะ ประทับตาจะอยู่ด้านบนโอเคค่ะ เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดูสินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บาย